สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ นี่ก็กรกฎาแล้วนะครับ วันนี้ก็จะกลางเดือนแล้วนะครับ วันนี้วันที่ 14 กรกฎาแล้ว หลังจากหมดฤดูกาลเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ ก็ห่างหายกันไปประมาณเดือนกว่านะครับ ก็ไม่ได้เข้ามาเลยนะครับ ดูจากเป็นสวนลำไยคริสตัลตอนนี้กำลังจะเป็นป่าลำไยคริสตัลนะครับเพราะหญ้ารกเสียเหลือเกิน นี่นะครับ ก็ชุดที่ตอนเราเก็บลูกนะครับ ที่ผมตัดแต่งกิ่งใหญ่ๆที่หลายๆคลิปที่ผมลง ตอนนี้นะครับ ก็แตกเป็นพุ่มทั้งหมดแล้วนะครับ แตกเป็นพุ่มก็คือชุดเดือน สิงหากันยาตุลานะครับ ผมจะไม่ค่อยเอานะครับ เพราะว่าผมตัดกิ่งไป ชุดนี้กิ่งจะไปสมบูรณ์อีกนะครับ ก็ ผมจะไปทำดอกธันวามกรากุมภาก็จะเข้ารอบปีหน้าอีก ซึ่งเรามีน้ำนะครับ ช่วงหน้าแล้งถ้ามีน้ำผลผลิตจะดีนะครับ แต่ว่าช่วงหน้าฝนเนี่ย ช่วงหน้าฝนนะครับ ถ้าเราปล่อยมีลูกนะครับ ก็เกิดปัญหาคือลูกมันจะจืดนิดนึงนะครับเพราะน้ำเยอะ ตอนนี้นะครับ กลางเดือนแล้วนะครับ ก็ยังมีนะครับนี่กลางเดือนก็จะมีพวกชุดนี้นะครับ ก็จะไปสุกอีกพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหานี่ก็ประมาณสิงหากันยานะครับ ชุดนี้โดยทั่วไปนะครับ โดยทั่วไปนะครับ เดือนนี้นะครับ มิถุนากรกฎาเนี่ยก็จะพอมีดอกออกมาชุดใหม่ พวกที่ยังไม่เป็นนะครับเนี่ยเหมือนต้นนี้นะครับ รอบที่แล้วไม่เป็นก็กำลังแทงช่อดอกใหม่ นะครับ ส่วนต้นที่เป็นแล้วนะครับ เราตัดแขนง เราตัดยอดนะครับ ตัดกิ่งมันก็จะเพิ่งออกแขนงอ่อนอันนี้ชุดนี้ผมก็จะไปบีบให้ออกปีละหนึ่งครั้งก็พอนะครับ นี่ชุดนี้นะครับ รอบที่แล้วไม่ออกก็ออกนะครับ ข้างบนนู่น ช่อนู้นดอกเต็มต้น อันนี้ชุดหลงฤดูมาจากรอบที่แล้วนี่นะครับ มีอยู่สัก10 กว่าลูกได้ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะเดินกินไปดีกว่า นะครับดอก ครับว่าเราไม่ได้เข้าจริงหรือเปล่าเนี่ยดูนะครับ นี่เถาวัลย์ขึ้นแล้ว นะครับ หลังจากที่เราตัดนะครับ หลังจากตอนนี้ที่ผมขึ้นไปนู่นตัดหมดเลยครับข้างบน แล้วมันก็แตกพุ่มใหม่เนี่ยแขนงนะครับ แขนงเต็มไปหมดเนี่ยครับแตกขึ้นมานี่ก็แตกเป็นลำต้นเดี๋ยวก็พอรุ่นต่อไปก็ให้ออกดอกบริเวณตรงนั้น โอ้นกคุ้มนกคุ้มนะครับทำสวนนะครับ ไม่ใช่ง่ายอย่างที่คิดนะครับ หวานดี ยังหวานอยู่ ข้อสังเกตนะครับ ถ้ารุ่นเราเอาลูกในชุดที่2กับเดือนสิงหากันยา ตุลาถึงพฤศจิกาเนี่ย ช่วงหลังตุลาเป็นต้นไปหรือพฤศจิกาเนี่ย มันจะจืดแล้วนะครับเพราะช่วงนั้นฝนมันจะเยอะในโซนของบ้านเราสงขลานะครับ ก็พยายาม ให้มันสุกก่อนหน้านั้นนะครับ เพื่อไม่ให้รสชาติมันจืด นะครับ หญ้า สวยงามมาก เนี่ยรุ่นนี้ก็ นี่นะครับ มีอยู่ ประปรายนะครับประปราย ถือว่าประปราย พอเป็นไม่กี่ต้น วันนี้นะครับได้เข้ามาสำรวจนะครับเพราะว่ามีทางห้างเขา จะเป็นห้างใหม่นะครับแล้วก็ขอ ผลผลิตสัก5 กิโลก็เลยต้องเข้ามาดูนะครับน่าจะไม่มีนะครับของผม เนี่ย เพราะชุดเพิ่งแตกดอกใหม่ นี่ตอนนี้นะครับเพิ่งแตกใหม่ข้างบนก็ ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชุดที่มันจะออกพร้อมกันเกือบทั้งหมดนะครับเกือบทั้งแปลง ก็ยืนไว้ตั้ง 80% นะครับ เนี่ยพวกนี้ที่ผายลงเนี่ยเราตัดกิ่งเพราะตอนเป็นลูกนะครับกิ่งก็จะโน้มลงมานะครับก็ แถวละ9ต้นก็ แถวหนึ่งก็จะมีสัก1ต้นถึง2ต้นนะครับที่ออกดอก เนี่ยต้นนี้นะครับ ต้นใบเหลืองเนี่ยใบเหลืองนี่ลูกจะ กรอบ แล้วก็เปลือกเขาจะบางมากนะครับ เนี่ยชุด2ต้นนี้นะครับก็มีดอกอยู่ด้านบน ครับซึ่งออกดอกอันนี้ก็ไปสิงหากันยานะครับ อยากให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าหลังจากการเก็บเกี่ยวนะครับหลังจากการเก็บเกี่ยวหมดลูกเนี่ย จากเทคนิคที่เราใช้นะครับในเรื่องของตั้งแต่เปิดตาดอกนะครับ ดูสังเกตใบนะครับใบของผมเนี่ย จะเข้ม เนี่ยครับ เราเลี้ยงแดด 100% นะครับอยู่พื้นที่โล่งนะครับ นี่นะครับสังเกตดูนะครับว่าใบไหม้ หลังจากการไว้ลูกเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่มีนะครับยอดออกมาใหม่ใบค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ นี่ก็คือเรื่องของการจัดการนะครับผมใช้เทคนิค 2-3 ปัจจัยร่วมเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยนะครับแล้วก็ควบคุม ความชื้นนะครับแล้วก็ใช้วิธีในการใช้ปูนขาวในกลุ่มของเปลือกหอยพวกที่มีแคลเซียมนะครับ ได้ผลดีนะครับจากปีแรกที่เป็นลูกนะครับปีแรกที่เป็นลูกเนี่ยเราปล่อยโดยธรรมชาติโดยใส่ปุ๋ยอย่างเดียวนะครับเราไม่ได้เติมปูนขาวเปลือกหอยเข้าไปนะครับในกลุ่มของปูนขาวใบไม่สวยเหมือนปีนี้นะครับปีนี้นะครับผลผลิตในสวนนะครับได้หลายร้อยกิโลนะครับจากคลิปที่หลายๆท่านได้เห็นแล้วผลผลิตที่ผมเอาไปขายเนี่ยผลผลิตค่อนข้างที่จะเยอะแล้วต้นนะครับผมคิดว่ามันน่าจะโทรมลงนะครับแต่พอเข้ามาวันนี้นะครับเนี่ยผ่านไป นะครับผ่านไปเป็น เดือนกว่าครับผมไม่ได้เข้ามาดูสังเกตใบ แล้วก็แขนงที่ออกมาค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ นี่ครับดูกิ่งที่ออกมา นี่เราตัดผมตัดผลที่ปลายกิ่งแล้วแขนงออกมา ครับเพราะว่าหลังจากหมดลูกเสร็จเนี่ย อันนั้นสุกดำแต่ค่อยโน้มลงมา ไม่พาอุปกรณ์อะไรทั้งสิ้นครับวันนี้หลังจากหมดลูกเนี่ยผมใส่ตัว สะสมอาหารเลยนะครับก็คือ1004อินทรีย์เคมีนะครับตัวอินทรีย์เคมีตัวนี้นะครับใช้ดีหลังการเก็บเกี่ยวครับหลังจากนั้นก็คือใส่935โดยปกติ นะครับดูใบสวยมาก ไม่ใช่เฉพาะใบนะครับลูกก็มีดอกก็มี นะครับก็คือผมแนะนำก็คือ1ถ้าต้นเราใหญ่แล้วนะครับต้นเราสมบูรณ์เนี่ยกวาดโคนให้โล่งนะครับหว่านปูนขาวเปลือกหอยใส่ปุ๋ย8 24 24นะครับหลังจากติดลูกแล้วใส่13 13 21นะครับพอหมดลูกนะครับก็ใส่10 04นะครับหลังจากนั้นก็ใส่935นะครับหลังจากนั้นอีกนะครับก็ทำดอกก็เหมือนอีกครับวนไป8 24นะครับเป็นแปลงนี้เป็นแปลงที่ ค่อนข้างที่จะในกลุ่มของยามาจิตันเนี่ยผมค่อนข้างที่จะพอจะจับจุดเขาได้นะครับว่า ใช้ลักษณะตัวไหนโอ้โหต้นนี้ นี่นะครับช่อนี้ดอก ลูก โอ้ยต้นนี้นะครับค่อนข้างที่จะติดเยอะ ต้นนี้นะครับรอบที่แล้วติดไม่กี่ลูก เนี่ยโซนข้างบนนี้ที่ผมให้ดูช่วงหน้าแล้งที่ว่าใบแห้งนะครับเพราะว่ามันอยู่ข้างบนแล้วมันน้ำไม่เพียงพอแล้วก็เจอสภาพอากาศที่ร้อนจัด นี่ดูช่อนี้ดูลูก นะครับนี่ก็คือนะครับในกลุ่มของโซน B อันนี้ก็เข้ากันมาดูพร้อมกันนะครับหลังจาก ที่เราเก็บลูกอุ๊บ ไอ้นู้นโซน A เดี๋ยวจะไปดูฝั่งนู้น ครับโซนนี้นะครับช่วงนั้นโซนนี้ที่ใบมีปัญหานะครับพออุณหภูมิดีขึ้นแต่ช่วงนี้ก็ยังร้อนนะครับอุณหภูมิค่อนข้างสูงปีนี้แปลกนะครับหน้าฝนแล้วนะครับน้ำไม่มีนะครับในแหล่งที่เก่าเก็บ แล้วก็แล้งก็แล้งแบบขาดหยดเลย ครับเดี๋ยวชุดนี้นะครับผมก็น่าจะเอาไว้ อาจจะทำปีละครั้งเพื่อให้ผลผลิตมันเยอะเราทำปี2ครั้งก็ได้ครับแต่ว่าเวลาเทคนิคการตัดก็คือเราต้องตัดเฉพาะที่ลูกออกไปแล้วให้เขาแตกกิ่งแต่ถ้าเราตัดอย่างเนี้ย นะครับมันจะไปสมบูรณ์รอบ2ก็ลูกก็ค่อนข้างเยอะแล้วอาหารสะสมในต้นก็ค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับก็นี้ก็เที่ยงเลยนะครับ เข้ามานะครับ มาดูนะครับในกลุ่มของใบครับค่อนข้างที่จะสมบูรณ์สวยนะครับ เดี๋ยวเราทำนะครับ ปีหน้านะครับเรารู้หลักแล้วนะครับว่าเดี๋ยวช่วงไหนช่วงธันวาของผมก็สามารถกวาดโคนกวาดปูนขาวเติมปุ๋ยแต่ช่วงนี้ก็คือเราใส่1004ฟื้นต้นแล้วผมก็จะเติมข้าวสามารถบำรุงต้นแล้วใส่สูตร15ครั้งหนึ่งหลังจากนั้นก็ไปใส่8 24 24โอเคนะครับฝากติดตาม YouTube อันไว้เจอกันมาด้วยครับสวัสดีครับ